แชร์สก่อน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คุณลูกเพจลูกใจ Hi Hi เดี๋ยวก่อนนะหนูขอแชร์เข้าเพจอีเตอร์อีจันก่อนนะ ไปน่านกันจ้า ไปเที่ยวน่านกันจ้า ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ ลูกเพจเสียงชัดเจน ภาพชัดเจนดีไหมครับ ทักทายครับ สวัสดีครับ พี่อารมณ์ฮอต วันนี้เต้ยขึ้นเหนือนะคะ ไปกับพี่ตู่นะครับสองคน
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้เต้ยขึ้นเหนือไปเมืองน่านนะเจ้า ไปเมืองน่านเจ้า สวัสดีเจ้าน่านโตยนะครับ แล้วก็จะไปที่จังหวัดตากโตย ไปส่งเตียงสนามแอโรคลาสนะเจ้าปอแม่พี่น้องเหย ยังไม่ได้แชร์ครับเพจอีเต้ยจันเลยสักครู่ สักครู่นะคะ สักครู่ ขออนุญาตแยกสมาธิมาตรงนี้แป๊บหนึ่ง สวัสดีทุกคนนะคะ ภาพชัดเจนเสียงชัดเจนดีเนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปทำอะไรเต้ยไปส่งเตียงสนามครับ พี่สุรสิทธิ์ครับผมไปส่งเตียงสนามแอโรคลาส หนึ่งพัน เตียงที่ทางเอ่อ อี พี จี นะครับ กลุ่มบริษัท อี พี จี เนี่ยเขาสนับสนุนเอ่อบริจาคเตียงสนามแอโรคลาสมา ที่เพจอีจันให้เราไปส่งต่อนะครับ ก็มีทั้งหมด เดี๋ยวก่อนนะ มีทั้งหมด สามสิบเอ็ด จังหวัดที่ลงทะเบียนเข้ามากับเรา นะจ๊ะพี่ เดี๋ยวก่อน หนูขอแชร์นี้ก่อน แยกสมาธิไม่ถูก ป๊าบ Copy เย่แชร์แล้ว สวัสดีครับ อนุโมทนาบุญสาธุด้วยครับ
รอดเด้อ
อะไร อ๋อ พี่ตำรวจด่าน พี่ตำรวจค่ะ คุณลูกเพจค่ะ
รอดเด้อ
เราไปส่งเตียงเราก็ต้องรอดอยู่แล้ว พี่ตำรวจไม่สงสัยเห็น เห็นสติกเกอร์ก็ โอเคผ่าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกเพจ ไก่ ใครมาเรียกหาไก่ตรงนี้จ้ะ เดินทางปลอดภัยนะเจ้า สวัสดีลูกเพจอย่างเป็นทางการด้วยนะคะ ทักทายบนรถนะครับ เส้นทางตรงนี้เราอยู่เส้นเอเชียใช่ปะ
ใช่ครับ
สายเอเชีย เอเชียหรือเอเชีย
เอ
เอเชียเนาะ เส้นเอเชียนะครับ ให้ดูนะครับ
จะถึงสิงห์บุรีแล้ว
ตอนนี้จะถึงสิงห์บุรีแล้ว เดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวด้วยนะครับ ลูกเพจ มัน walk in เข้าไม่ได้เนาะ หลายจุด เดี๋ยวอาจจะ อาจจะห่อขึ้นมากินบนรถกัน สวัสดีน้องเต้สวัสดีนะครับสวัสดีลูกเพจทุกคนครับภารกิจวันนี้ก็จะไปส่งเตียงที่จังหวัดน่านสี่ที่แล้วก็จังหวัดตากเอ้ยที่จังหวัดไม่ใช่ที่จังหวัดน่านจังหวัดน่านสี่ที่แล้วก็จังหวัดตากอีกหนึ่งที่ที่อำเภอแม่ระมาดนะครับ
จังหวัดตาก
เตียงสนาม หนึ่งพัน เตียงที่ทางบริษัท อี พี จี เตียงสนาม Aero Class เนี่ยนะครับที่ทาง อี พี จี เนี่ยเขาสนับสนุนเขามาบริจาคให้กับเพจอีจัน หนึ่งพัน เตียงแล้วก็ให้อีจันเนี่ยไปส่งต่อให้กับศูนย์พักคอยให้กับโรงพยาบาลสนามต่างๆที่เขา ลงทะเบียนกันเข้ามาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยครับลูกเพจ อย่างที่รู้ๆกันก็คือสถานการณ์ตอนนี้ผู้ป่วยมันเยอะแล้วก็กลับบ้านไปรักษาผู้ป่วยเนี่ยกลับบ้านไปรักษาที่บ้านเกิดเนี่ยเยอะมากทีเดียวนะครับผมเยอะจนแบบเอ่อมันเกิดปัญหาว่าต่างจังหวัดเนี่ยทั้งวัดทั้งอบตอบจศูนย์พักคอยหรือว่าต่างๆนานาก็ต้องแก้ปัญหาโดยการ ตั้งศูนย์พักคอยขึ้นมาจุดพักคอยขึ้นมาโรงพยาบาลสนามขึ้นมาแต่ทีเนี้ยปัญหาเฉพาะหน้ามันก็เกิดขึ้นหลังจากที่เตียงสนามเนี่ย เตียงลังกระดาษเนี่ยนะครับมันหาไม่ทันหาไม่ได้ ผลิตไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับทางกลุ่มบริษัท อี พี จี เนี่ยเขาก็เลยเห็นปัญหาตรงนี้เนี่ยก็เลยแบบเฮ้ยทำยังไงดีเขาก็เลยปรับโรงงานกันครั้งใหญ่เลยนะครับปรับโรงงานออกแบบพิมพ์เตียงใหม่นะครับ เอาปัญหาจาก การใช้เตียงลังเนี่ยนะครับเพราะว่าบางบางบางคนเนี่ยหรือว่าบางที่เนี่ยผู้ป่วยนอนไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นเส้นที่มันต่อกันนะครับลูกเพจเส้นเตียงที่มันต่อกันเวลานอนไปแล้วมันมันยุบแล้วก็ มันก็เจ็บข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือปัญหาโดยตรงที่ที่มีญาติหรือว่ามีมีคนมาเล่าให้ฟังและจากการวิจัยอะไรอย่างเงี้ยของเขาเขาก็ปรับโรงงานและออกแบบพิมพ์ขึ้นมาใหม่บริษัทกลุ่ม อี พี จี เนี่ยครับเขาจะเป็นบริษัทเกี่ยวกับเรื่องพลาสติกเลยนะครับเขาก็ปรับโรงงานออกแบบพิมพ์กันแล้วก็ทำเป็นเตียงสนาม Aero Class ขึ้นมา พอได้เตียงขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เขาก็บริจาคให้กับ หน่วยงานต่างๆที่ทำศูนย์พักคอยหรือว่าโรงพยาบาลสนามแล้วทีนี้ก็เอามาให้ที่อีจันนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเขาเห็นว่าอีจันเนี่ยกำลังทำโครงการสู้ภัยโควิดช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดอยู่อะไรเงี้ยนะครับเนาะช่วยเหลือทั้งทีมด่านหน้าทีมด่านสุดท้ายแล้วก็ทุกๆทุกๆมิติที่เกี่ยวข้องอะนะครับก็เอามาบริจาคให้เรา หนึ่งพัน เตียงแล้วก็จะให้เราไปส่งต่อ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็เปิดลงทะเบียนก็มีสามสิบเอ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทยเหนือใต้ออกตกมีหมดเลยนะครับแล้วก็ มีห้าสิบหกหน่วยงานที่ลงทะเบียนมากับเรานะครับก็ทั้งหมด หนึ่งพัน เตียงเราก็จัดสรร ให้นะครับทีนี้มีเตียงละตั้ง หนึ่งพัน เตียงครับลูกเพจโอ้โหถ้านับเป็นเที่ยวรถก็จะสักประมาณสิบ สิบเอ่อสิบรถคอนเทนเนอร์หกล้อนะครับพันเตียงเนี่ยใส่ประมาณสิบรถคอนเทนเนอร์หกล้อเนี่ย ได้เต็มๆเนี่ยทั้งสิบคันสิบคันรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีเนี้ยเอ่อมีรถเออมีมีมีอีจันละมีเตียงละทำยังไงล่ะมีหน่วยงานมีเป้าหมายละที่เราจะต้องไปส่งแล้วทำยังไงล่ะเดินทางไม่ได้ เดินทางค่อนข้างลำบากจะไปส่งยังไงกระบะนี่ต้องขนกี่ร้อยรอบนี่ถึงจะไปส่งหมดนะครับทีเนี้ย พี่จิ๊บ เป็นเพื่อนกับอีจันนี่แหละนะครับก็ได้มาเยี่ยมที่หลงแล้วก็ที่จันแล้วก็ทางเราเนี่ยก็ได้เล่าปัญหานี้ให้ฟังว่าเฮ้ยทำยังไงดีนะครับมีเตียงละมีเป้าหมายละแต่ว่า เราไม่รู้จะส่งยังไงนะครับพี่จิ๊บก็รู้จักกับ Triple I Triple I เนี่ยเขาเป็นบริษัทเกี่ยวกับโลจิสติกโดยเฉพาะเลยก็คือการขนส่งโดยเฉพาะเลยนะครับเขาก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับพี่โป้เป็นผู้บริหารของ Triple I อะนะครับก็ เขาได้ยินเรื่องนี้ปุ๊บอ่ะเป็นแฟนเพจอีจันอยู่แล้วพอเป็นแฟนเพจอีจันอยู่แล้วก็คือ say yes ทันทีเดี๋ยวจัดหารถให้เส้นทางรถหกล้อนี่แหละครับรถหกล้อคอนเทนเนอร์นี่แหละเดี๋ยวจัดหารถให้เดี๋ยวหาคนรถให้ด้วยนะครับไปเลยมีกี่สายก็ว่ากันไป manage กันเอานะครับขึ้นเหนือล่องใต้ไปภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกนะครับทุกเที่ยวเราก็จะไปรับเตียงที่จังหวัดระยองก่อนที่บริษัท Aero Class นะฮะแล้วก็เอา ออกกระจายไปทั่วประเทศไทยเที่ยวนี้ของเต้ยนะครับเป็นเที่ยว เที่ยวที่เท่าไหร่แล้วเที่ยวที่สิบละมั้งนะครับเนาะคราวที่แล้วเต้ยก็ไปเที่ยวแรกด้วยนะครับไปกับพี่เฉลิมคนขับอะเนาะ ของ Triple I นะครับไปที่อีสานขอนแก่นอ่า อะไรอะมหาสารคามแล้วก็โคราชนะครับเที่ยวนี้ก็จะขึ้นเหนือไปที่น่านแล้วก็จังหวัดตากนะครับ หนึ่งพัน เตียงใกล้ครบตามเป้าหมายแล้วครับตอนนี้ทางรถของ อี พี จี ด้วยนะครับมีรถของทาง อี พี จี เอ่อมีรถของ พี่อู๊ดมูลนิธิเพชรเกษมก็ไปส่งที่ ที่ที่ที่เพชรบุรีนครปฐมประจวบมาแล้วสามจังหวัดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่อู๊ดไปอีกที่จังหวัดระนองนะครับจังหวัดจังหวัดระนองนี่ก็มีมีแยกออกมาอีกนิดนึงห้าสิบเตียงเดี๋ยวพี่อู๊ดจะไปส่งให้นะครับตอนนี้เต้ยกับพี่ตู่ก็จะขึ้นเหนือไปที่เมืองน่านนะเจ้าไปเมืองน่านไปกับจังหวัดตากนะเจ้าแล้วก็ตอนนี้รถ อี พี จี เนี่ยก็อยู่ที่กำลังเดินทางไปที่พัทลุงแล้วก็นราธิวาสปัตตานีด้วยนะครับ ก็คือทั่วประเทศไทยทุกหน่วยงานที่ลงทะเบียนมากับเรา หนึ่งพัน เตียงสนามนี่ถูกกระจายไป ทั่วทุกภาคเลยนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันในช่วงนี้ตอนนี้เต้ยกำลังเดินทางนะจ๊ะเดี๋ยวสักพักใกล้จะถึงที่หมายเดี๋ยวเราอาจจะแวะกินข้าวกันก่อนนะข้าวเช้านะลูกเพจข้าวเช้า
เลยมาแล้วด้วย
เอาเลยไปแล้วเหรออ่ะเดี๋ยวหาที่ใหม่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหาใหม่
เดี๋ยวหาที่ใหม่ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้เรื่องราวก็จะประมาณนี้นะครับเรื่องของเรื่องก็คือวิกฤตตอนนี้มันหาเตียงสนามไม่ทัน อี พี จี ก็เลยช่วยมอบเตียงให้เรานะครับมอบเตียงบริจาคเตียงให้เราเอาไปส่งต่อในยามวิกฤตตรงนี้พอเราได้เตียงมาปุ๊บ Triple I ก็เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการขนส่งเนี่ยนะครับเขาก็มาสนับสนุนเรื่องการขนส่งให้เราเดินสายจัดสายให้เราไปที่นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปที่ภาคเหนือเอารถเราไปเอาคนรถเราไปพี่จิ๊บไปลงขันกับเพื่อนอีกได้มาอีก ห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับค่าน้ำมันโอ้ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่จิ๊บนี่ช่วยเราหลายเรื่องเลยเหมือนกันนะครับหลายเรื่องเลยเหมือนกันเนาะก็ เอ่อมีเรื่องกล่องกำลังใจกล่องนมที่แบบ เฮ้ยขนส่งมันสตั๊กอะนะครับมันติดขัดอะไรเงี้ยลูกเพจ เอ่อหลายๆหลายๆอย่างเลยเนาะเออเพราะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันก็เลยทำให้การส่งออกกล่องกำลังใจของเราเนี่ยมันชะงักส่งออกนมจากลงอีจันเนี่ยมันชะงักแล้วมันชะลอชะงักชะลอแบบเนี้ย ก็เลยไปเล่าให้พี่จี๊บฟังพี่จี๊บก็ไป ประสานกับเพื่อนๆ partner หรือว่า พันธมิตรต่างๆของพี่จี๊บก็รวบรวมมาทำงานทั้งคืนเลยประมาณ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เจ้านี่แหละนะครับก็เป็นขนส่งมาช่วยเราในการขนส่งออกส่ง พี พี อี ไป ส่งนมส่งกล่องกำลังใจนะครับ ก็จนตอนนี้ปิดไปได้หนึ่งโครงการแล้วนะครับไม่งั้นก็ของก็ยังค้างอยู่ที่ลงอยู่อะไรเงี้ยนะครับเนาะโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้เต้ยมาแจ้งประมาณนี้เดี๋ยวคิดว่าเราจะถึงปลายทางที่จังหวัดน่านประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งประมาณนั้นนะครับก็เดินทางยาวๆไปจากเพราะต้องขับรถไปเนาะ ช่วงนี้ แล้วก็นัดหมายกับพี่เฉลิมนะครับเที่ยวนี้ก็เป็นพี่เฉลิมเหมือนเดิมที่กำลังขับรถไปรับเตียงที่จังหวัดระยองนะครับแล้วก็มุ่งหน้าไปที่น่านเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปปะกันที่ที่บ้านดอนตันนะครับที่จังหวัดน่านแล้วปะกันนะเจ้าสวัสดีเจ้า เดี๋ยวเต้ยก็จะเดินทางไปเรื่อยๆเดี๋ยวขอแวะกินข้าวไปเรื่อยๆก่อนนะเจ้า ตู่บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเจอกันนะเจ้าแวะทานข้าวที่นวเลยค่ะอาหารมันแซ่บมากเลย
นอวอที่ไหนอะ
นวคืออะไรอ่ะ
นครสวรรค์เหรอ
หรอ
เหรอไม่รู้
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวหนูจะรอพี่เบนตอบก่อนนะพี่เบนพี่เบนนวคืออะไร นครสวรรค์เหรอพี่ตู่ทายไว้ พี่เบนยังไม่ตอบยังไม่ตอบ เผื่อเราจะได้ไปกิน <laughs> เพราะว่าเขาเขาบอกว่าอาหารมันแซ่บ แวะทานที่นวนวคืออะไร อ่าไม่เห็นแล้วว่า ลูกเพจตอนนี้เราอยู่เส้นอะไรนะ
<laughs> อยู่จะเข้าชัยนาทแล้วเนี่ย
จะเข้าชัยเอาผ่านสิงห์บุรีมาแล้วเหรอเร็วจัง
ผ่านมาแล้ว
จะเข้าชัยนาทแล้วจะลูกเพจเต้ยควรแวะกินข้าวอะไรดีที่มันแซ่บๆแบบมีแฮงอ่ะมีแฮงอ่ะ นะคะ เป็นยังไงกันบ้างเป็นยังไงกันบ้างอ่ะรอคำตอบจากพี่เนี่ย นวคืออะไรแล้วหนูหนูจะได้แวะกิน อาจจะเป็นนครสวรรค์ มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ใกล้ถึงตากแล้วนะนั่นน่ะ หรือเปล่า
ยังยัง
ยังเหรอ
ชัยนาทแล้วก็นครสวรรค์ไง
อ๋อชัยนาทแล้วนครสวรรค์ไม่ใช่หรือเปล่า
นอว นอว
อ่ะไม่ตอบแล้วนะล่าสุดไม่ตอบแล้วนะหรือหนูไม่เห็นเม้นโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันแถวนี้แหละแล้วก็เป้าหมายภารกิจสำคัญของเราก็หนึ่งร้อยสิบห้าเตียงนะครับ ปิดจ็อบละไม่มีเที่ยวส่งเพิ่มเติมอีกละ หนึ่งพัน เตียงกำลังจะไปส่งที่ทั้งหมดทั่วประเทศไทยเรียบร้อยละ หนึ่งพัน เตียงสนามแอโรคลาสนะครับลูกเพจอ่ะนครสวรรค์จริงด้วยพี่โต นครสวรรค์ ใช่ค่ะพี่เบนโอเคโอเคนครสวรรค์นะมีอีอย่างแซบละเอื้อย นครสวรรค์สวัสดีจ้าสวัสดีครับพี่ณัฐธัญญาเหรอ พี่ณัฐธัญญาสวัสดีครับ โอเคมีเที่ยวรถของ อี พี จี มีเที่ยวรถของ Triple I อีจันไปด้วยมีรถของเพชรเกษมด้วยตอนนี้เที่ยวส่งหมดแล้วครับไม่มีที่จะต้องไปรับของเพิ่มเติมละทั้งหมดทั้งมวลนะครับทาง อี พี จี เนี่ยสนับสนุนทั้งเตียงแล้วก็ชุดฟูกเครื่องนอนด้วยนะครับทุกเพจเนาะครบเซตเลยไม่ต้องไปหาเพิ่มละนะครับสามารถประกอบและใช้ได้เลยนะครับ โอเคโอเคไปแล้วนะเดี๋ยวไปเจอกันที่น่านจากคุณลูกเพจจ๋าตามไปเชียร์กันด้วยนะกำลังเดินทางค่ะคุณลูกเพจค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย